สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้พบกับครูเอนะคะวันนี้พบกันในวิชาวิทยาศาสตร์และสิ่งต่างๆรอบตัวเรานะคะลูกอ่ะวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้เราก็จะทำการทดลองกันเลยครูเอก็จะพาเด็กๆอ่ะมาทำการทดลองถึงสองเรื่องด้วยกันเลยนะคะลูกเรื่องแรกของเราเป็นการทดลองเกี่ยวกับการละลายนะคะของวัตถุต่างๆที่สามารถละลายน้ำได้และไม่สามารถละลายน้ำได้นั่นเองและเรื่องที่สองก็คือเรื่องความลับของสีดำนะคะลูกอ้าวเราไปดูการทดลองกันเลยค่ะเด็กๆ อ่าค่ะเด็กๆเรามาดูใบงานในวิชาวิทยาศาสตร์ของเรานะคะวันนี้เราจะทำการทดลองกันค่ะเรื่องแรกของเราเลยเป็นการละลายนะคะลูกของวัตถุต่างๆนั่นเองนะคะลูกทีนี้ในวัตถุใบงานของเราที่ให้กำหนดมาก็คือหนึ่งเลยมีเกลือป่นนะคะลูกเกลือป่นก็หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะลูกคุณเอกใส่แก้วไว้ให้แล้วนะคะอ่าต่อไปเป็นแป้งแป้งก็หน้าตาเป็นแบบนี้เลยคุณเอกใส่แก้วไว้ให้แล้วแล้วก็สามเป็นน้ำมันพืชนะคะลูกหน้าตาเป็นแบบนี้สีเหลืองๆนะคะและสี่เลยข้าวสารนั่นเองนะคะเราจะมาทำการทดลองว่าอะไรสามารถละลายน้ำได้และอะไรไม่สามารถละลายน้ำได้นั่นเองทีนี้ก่อนการทดลองในวิชาวิทยาศาสตร์เราเราก็ต้องมาคาดคะเนกันก่อนเด็กๆต้องคาดคะเนไว้ว่าอะไรเอ่ยที่เด็กๆคิดว่าละลายน้ำได้และอะไรที่ไม่สามารถละลายน้ำได้นั่นเองแล้วเราก็มาสรุปผลโดยการนำมาทดลองอ้าวเด็กๆพร้อมแล้วเรามาทดลองกันเลยเด็กๆนะคะลูกอ่ะครูเอกก็จะเทน้ำลงไปในแก้วทั้งสี่แก้วต่างๆเลยเริ่มจากอะไรเอ่ยเด็กๆนี่เลยเกลือป่นครูเอกจะใส่น้ำลงไปในเกลือป่นก่อนเลยเด็กๆคิดว่าอ่าจะละลายน้ำได้ไหมต่อไปเป็นแป้งครูเอกก็จะใส่น้ำในแป้งเลยเอาเราเดี๋ยวเราจะคนกันนะคะว่าจะละลายน้ำได้ไหมต่อไปเป็นน้ำมันพืชเลยเด็กๆสังเกตนะลูกว่าจะเป็นอย่างไรอ่าครูเอกใส่น้ำไปเลยอ่าครูเอกใส่น้ำไปในข้าวสารเด็กคิดว่าจะละลายน้ำได้หรือไม่อ้าวอ้าวเราก็จะมาทำการคนกันเลยนะคะลูกอ่าครูเอกคนแล้วนี่เกลือป่นมีลักษณะเป็นแบบนี้อ่าเด็กๆสังเกตนะคะว่าละลายน้ำหรือไม่อ่าต่อไปเป็นแป้งอ่าครูเอกเอาแป้งข้าวเจ้าที่เราทำขนมกันนั่นเองมาเลยอ่าเด็กคิดว่าละลายน้ำได้ไหมถ้าละลายก็จะละลายเข้ากับคำว่าละลายน้ำหมายถึงการที่เข้าไปอ่าเป็นเนื้อเดียวกับน้ำนั่นเองนะคะลูกอ้าวต่อไปเป็นน้ำมันพืชเด็กๆสังเกตเลยน้ำมันพืชจะเข้ากับน้ำได้ไหมเด็กๆสังเกตว่าอ้าวให้เด็กสังเกตเลยว่าน้ำมันพืชสามารถละลายน้ำได้หรือเปล่าอ้าวและนี่ข้าวสารให้เด็กสังเกตว่าข้าวสารละลายน้ำหรือไม่คะอ่าเด็กๆดูอะไรเอ่ยที่สามารถละลายน้ำได้และอะไรไม่สามารถละลายน้ำได้นั่นเองอ้าวเป็นยังไงลูกเด็กๆเห็นไหมเกลือเกลือป่นเป็นยังไงลูกละลายน้ำจะหมดอยู่แล้วนะคะลูกอ่าแสดงว่าอะไรลูกเกลือป่นละลายน้ำได้นั่นเองต่อไปเป็นแป้งอ้าว แป้งเด็กๆดูเลย แป้งข้าวเจ้าที่เรามาทำขนมกันนะลูก ไม่ใช่แป้งที่เรามาทาตัวนะคะลูก ต้องเป็นแป้งที่เรามาทำขนมเลยอันเด็กๆดูเลย เห็นไหมลูก สามารถละลายเป็นเนื้อเดียวกับอะไร น้ำได้เลย อ้าวแล้วเด็กๆมาดูนี่เลยลูก น้ำมันพืชเด็กๆเห็นไหมลูก น้ำมันพืชละลายกับน้ำไหมคะ เด็กเห็นไหมว่าการแยกตัวของน้ำมันและ น้ำเป็นยังไงคนละชั้นกันเลย น้ำมันจะอยู่ด้านบนและน้ำอยู่ด้านล่าง แสดงว่าน้ำมันมีน้ำหนักเบากว่าน้ำนั่นเอง ไม่สามารถเข้ากับน้ำได้หรือละลายน้ำได้นั่นเองนะคะลูก อ้าว ต่อไปเป็นข้าวสารเด็กๆดูเลย ข้าวสารเป็นไงลูก ข้าวสารอยู่ตรงนี้เลย ข้าวสารไม่สามารถละลายน้ำได้นั่นเองนะคะ อ้าว เราจะไปดูการทดลองที่สองกันในใบงานของเราก็คือเรื่องความลับของสีดำ อ้าว เด็กๆไปทดลองความลับของสีดำก่อนเลย เดี๋ยวเราไปทำใบงานพร้อมๆกันเลยค่ะ อาค่ะเด็กๆเรามาดูการทดลองความลับของสีดำกันนะคะ เด็กๆอ่ะเด็กๆมาดูการทดลองเลย ทีนี้เรามารู้จักกับอุปกรณ์ของเราก่อนนะคะลูก อุปกรณ์อันแรกก็คือนี่เลย สีเมจิสีดำนั่นเองอ่ะแล้วก็กระดาษทิชชู่นะคะลูกครูเอกก็นำอ่าปากกาเมจิมาวาดดอกไม้บนกระดาษทิชชู่นั่นเอง แล้วต่อไปก็คือน้ำเลยเด็กๆนี่เลยครูเอกเตรียมน้ำไปให้แล้วนะคะลูกนี่น้ำเลย เดี๋ยวเราจะหยดน้ำลงไปใน สีดำนี่เด็กๆสังเกตการเปลี่ยนแปลงนะว่าความลับของสีดำมีสีอะไรซ่อนอยู่บ้างเด็กๆสังเกตให้ดีนะคะลูกเอาละครูเอกจะหยดน้ำลงไปใน ดอกไม้สีดำเลยอ้าวหยดแล้วเอา เอาเด็กๆสังเกตดูให้ดีนะคะลูกว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเอ่ยในสีดำเด็กๆสังเกตว่าเห็นสีอะไรเกิดขึ้นบ้างเอ่ยอ้าวเด็กๆดูเลยนะคะเราลองดูเลยนะให้เด็กสังเกตเลยนะคะลูกว่าสีอะไรจะเกิดขึ้นบ้างที่เราเรียกว่าความลับของสีดำนั่นเองเด็กสังเกตเลย อ่าเด็กๆเริ่มสังเกตนะคะลูกมีสีอะไรเกิดขึ้นแล้วเอ่ยอ่าครูเอ๋เห็นสีน้ำเงิน สีฟ้า และก็สีอะไรเอ่ยเด็กๆสีม่วงอ่าเด็กๆลองสังเกตต่อไปนะคะลูกว่ามีสีอะไรซ่อนอยู่ในสีดำบ้างเอ่ย อ้าวเด็กๆมีสีอะไรเกิดขึ้นเพิ่มอีกปะคะเด็กๆอ่าสีฟ้าชัดเจนแล้วเด็กๆเห็นไหมลูกอันนี้สีม่วงชัดมากเลยตรงนี้เป็นสีอะไรเอ่ยน้ำตาลอ่ามีสีอะไรอีกนะ เอาและเด็กๆสังเกตนะคะลูกว่ามีสีอะไรบ้างเอ่ย อ่าเด็กๆเมื่อครูเอทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีเราก็มาดูกันใหม่เลยมีสีอะไรเพิ่มขึ้นมาไหมเด็กๆอ้าวดูเลยสีอะไรชัดเจนมากที่สุดเลยลูกสีฟ้านะคะลูกสีฟ้าและสีอะไรเอ่ยสีม่วงนั่นเองแล้วก็มีสีอะไรอีกสีน้ำตาลนะคะลูกเกิดขึ้นมาเด็กๆดูนะคะลูกว่าเด็กๆเห็นสีอะไรเพิ่มอีกมีสีเขียวไหมนะ อ่าเด็กๆลองดูนะคะลูกเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะทำใบงานกันค่ะให้เด็กไประบายสีที่เด็กเห็นในสีที่ซ่อนอยู่ในสีดำนั่นเองนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปทำใบงานกันเลยค่ะ เมื่อเราทดลองแล้วเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆเด็กๆได้ทำการทดลองแล้วเด็กๆสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของวัตถุต่างๆนะคะลูกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรอะไรบ้างที่มีละลายน้ำได้และอะไรที่ไม่สามารถละลายน้ำได้นั่นเองอ่ะทีนี้เรามาดูใบงานของเราเลยนะคะลูกใบงานหน้าแรกของเราเลยหน้านี้เลยนะคะลูกเป็นการสรุปผลการทดลองเมื่อสักครู่นี้เองนะคะลูกให้เด็กๆทำอะไรเอ่ยติ๊กเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมที่ วัตถุที่สามารถละลายน้ำได้หรือไม่สามารถละลายน้ำได้นั่นเองนะคะลูกอะไรที่สามารถละลายน้ำได้เด็กก็ติ๊กในช่องคำว่าละลายส่วนอะไรที่ไม่สามารถละลายน้ำได้เด็กก็มาติ๊กในช่องที่ไม่ละลายน้ำนั่นเองนะต่อไปเลยมาหน้านี้เลยความลับของสีดำนั่นเองที่เราทำการทดลองไปเมื่อสักครู่นี้เราก็มาสรุปผลว่าเด็กๆเห็นอะไรบ้างนะคะลูกเด็กๆเห็นสีอะไรบ้างในสีดำของเรานะคะลูกถ้าเด็กๆเห็นสีอะไรให้เด็กมาระบายสีในช่องที่สี่เหลี่ยมที่เขากำหนดมาเลยนะคะลูกว่าเด็กๆสีที่เด็กๆพบในความลับสีดำมีสีอะไรบ้างนั่นเองอ่ามีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเขาให้ช่องสี่เหลี่ยมเด็กๆไว้หกช่องเด็กเห็นขีดสีเด็กก็ระบายไปเลยเด็กๆมีสีอะไรเอ่ยอ่ะสีดำเด็กก็ระบายสีดำไปมีสีอะไรบ้างเอ่ยที่เด็กๆเห็นสีฟ้านะคะลูกสีน้ำเงินสีม่วงสีน้ำตาลสีเหลืองหรือเปล่าใครเห็นสีอะไรนะคะลูก ในการทดลองหรือเด็กๆทดลองเองที่บ้านได้เลยแล้วก็นำสีมาระบายในช่องสี่เหลี่ยมให้สวยงามนั่นเองนะคะเด็กๆแล้วก็ด้านล่างก็วาดเลย วาดภาพที่เด็กเราทดลองเมื่อสักครู่นี้ว่ามีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเด็กก็วาดภาพออกมาเลยนะคะลูกอ่ะเสร็จแล้วเราก็ไปทำใบงานในวิชาสิ่งต่างๆรอบตัวเรานั่นเลยค่ะเด็กเรามาดูใบงานสิ่งต่างๆของเราเลยค่ะวันนี้ก็ยังอยู่ในการสื่อสารนั่นเองนะคะลูกเครื่องมือในการสื่อสารนั่นเองทีนี้เด็กๆมาดูหน้านี้เลยสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตเด็กๆรู้จักอินเทอร์เน็ตไหมลูกอ้าวหรือเราเรียกว่า ไวไฟ นั่นเองนะคะลูกอ้าวทีนี้เรามาดูเลยให้เด็กสนทนาเกี่ยวกับประโยชน์ของการใช้อินเทอร์เน็ตในชีวิตประจำวันและขีดเครื่องหมายถูกลงในวงกลมภาพเครื่องมือสื่อสารที่เคยเข้าไปใช้อินเทอร์เน็ตแล้วคัดคำศัพท์ตามนี้เลยอ่าอินเทอร์เน็ตคือระบบเครือข่ายเชื่อมโยงที่ทำให้เรา สามารถติดต่อสื่อสารถึงกันได้สะดวกทั่วโลกครับอ่าเพื่อนบอกว่าก็คือระบบเครือข่ายการเชื่อมโยงที่ทำให้คนเราเนี่ยสามารถติดต่อสื่อสารกันได้ทั่วโลกเลยนะคะลูกในระบบ อินเทอร์เน็ตนะคะอ่าทีนี้เรามาดูเลยภาพแต่ละภาพก็จะมีคำศัพท์ให้เด็กๆได้คัดเลยที่เป็นภาษาอังกฤษนั่นเองอ่าทีนี้เรามาดูเลยรูปนี้เราเรียกว่าอะไรลูกสมาร์ทโฟนนะคะลูกอ้าวให้เด็กคัดตามรอยปะให้สวยงามก่อนเลยนะคะอ่าต่อไปภาพนี้เราเรียกว่าคอมพิวเตอร์นั่นเองเด็กๆก็เขียนคำศัพท์ให้สวยงามตามรอยปะเลยส่วนด้านล่างนี่เราเรียกว่าแท็บเล็ตนะคะลูกอ่าแท็บเล็ตเลยเด็กก็คัดตามคำศัพท์ให้สวยงามและนี่เราเรียกว่าอะไรเอ่ยโน้ตบุ๊กนั่นเองนะคะลูกเป็นคอมพิวเตอร์ที่เป็นโน้ตบุ๊กนั่นเองคัดตามรอยปะเสร็จแล้วเด็กก็ใส่เครื่องหมายถูกในวงกลมที่เด็กเคยใช้งานนั่นเองนะคะลูกอ่าต่อไปเรามาดูหน้านี้เลยหน้านี้ของเราพูดคุยทางโทรศัพท์นั่นเองนะคะสนทนาเกี่ยวกับมารยาทในการรับโทรศัพท์และคัดข้อความตามรอยปะเวลาเรารับโทรศัพท์เราต้องมีมารยาทในการรับโทรศัพท์พูดคุยใช้วาจาให้ไพเราะนั่นเองนะคะลูกสุภาพแล้วก็ไพเราะนั่นเองอ่าทีนี้เด็กมาดูข้อความเลยลูกอ่าข้อความบอกว่ารับโทรศัพท์ต้องพูดจาสุภาพนะคะลูกพูดให้สุภาพมีคะมีครับเลยนะคะลูกอ่าทีนี้ให้เด็กๆสังเกตภาพที่แตกต่างกันระหว่างภาพ A และภาพ B แล้วกากบาททับภาพที่ต่างกันทั้งหมดจำนวนเจ็ดตำแหน่งลงในภาพ B นั่นเองเอาแหละให้เด็กสังเกตให้ดีนะคะลูกว่าอะไรที่แตกต่างกันระหว่าง A กับ B แต่ต้องการในภาพ B เหมือนที่เราเคยเคยทำกันนั่นเองนะคะลูกอ่าเสร็จแล้วเด็กก็ถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มเหมือนเช่นเคยค่ะและพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ